สวัสดีค่ะท่านผู้ชมขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ StarTarotusa Channel วันนี้เราจะมาพูดถึงดวงของคนที่เกิดในวันศุกร์ ในช่วงเดือนเมษายนปีพ.ศ. 2568 ในคลิปวิดีโอนี้เราจะมาพูดกันถึงในเรื่องการงานการเงินผลประโยชน์ของคุณและในเรื่องความรักความสัมพันธ์ สิ่งที่ผู้จัดมองเห็นจากหน้าไพ่เนี่ยถ้ามันเป็นพลังงานของไพ่หนึ่งถ้วย แล้วก็ไพ่ห้าถ้วย ไพ่หนึ่งเหรียญนะแล้วมันมีพลังงานของไพ่ หนึ่งดาบ อันนี้ก็บอกให้เราได้รู้ว่า ให้คุณจะต้อง ระวังตั้งรับป้องกันนะ ในเรื่องการที่คุณจะให้อภัยกับใครบางคนนะให้โอกาสกับใครบางคนที่ คุณมีปัญหากับเขาที่คุณเคยหันหลังให้กันนะมีเรื่องขัดใจกันผิดใจกันในเรื่องเงินทองผลประโยชน์ หรืออะไรก็แล้วแต่แต่ทีนี้ว่าการกลับมาของคนคนนี้มันก็เป็นสิ่งที่คุณจะต้องระวังป้องกันนะ เพราะมันมีพลังงานของไพ่หนึ่งดาบไพ่คิงถือดาบ อันนี้ก็เป็นสถานการณ์ที่ บางที คุณอาจจะเจอการกระทำอะไรบางอย่างที่ เป็นการกระทำที่ใจร้ายนะที่คุณใจดีกับเขาแต่บางทีคุณอาจจะถูกเอาเปรียบในความจริงใจก็ได้นะ แล้วทีนี้ พลังงานของไพ่หนึ่งเหรียญเนี่ยถ้าเป็นคนอื่นเขาทายเขาก็จะทายแบบว่า กระโดดข้ามไปข้ามมานะแต่ทีนี้ถ้าเกิดว่าไพ่หนึ่งเหรียญเข้ามาปรากฏขึ้น ในเรื่องของความสัมพันธ์เนี่ยนะเพราะมันมีไพ่ห้าถ้วย ก็หมายถึงความสัมพันธ์ของคุณกับเขาที่มันมีปัญหาแล้วก็ไพ่หนึ่งถ้วยไพ่เหรียญเนี่ยมันก็ต้องทายแล้วว่าอันนี้เป็นความสัมพันธ์ที่มีค่าแต่ใครบางคนเนี่ย อาจจะมีพฤติกรรมที่ ใจร้ายอ่ะที่ปฏิบัติต่อกันไม่ให้เกียรติหรืออะไรอย่างเงี้ย มีการ ทำอะไรที่เป็นการเห็นแก่ตัวเห็นแก่ได้หรือว่าอาจจะเห็นในเรื่องเงินทองผลประโยชน์สำคัญมากกว่าความสัมพันธ์ที่มีค่านะเพราะว่ามันมีพลังงานของไพ่ สามถ้วยอย่างเงี้ยแล้วก็ไพ่อัศวินถือไม้เท้าไพ่สามถ้วยเนี่ยก็เป็นตัวแทนของใครบางคนที่จะเข้ามานะในความสัมพันธ์กลับเข้ามาคืนดีกันอีกทำอะไรร่วมกันอีก ทีนี้คนคนนี้เนี่ยก็อาจจะเข้ามา ทั้งส่งเสริมสนับสนุนและก็เข้ามาทำลายคุณด้วยในเวลาเดียวกัน ทำให้คุณเนี่ยเสียใจ นะเขาอาจจะ ในเจตนาของเขาเนี่ยบางทีเขาอาจจะมีสิ่งที่เขาคาดหวังจากคุณนะนั่นก็คือ ไอเหรียญอันนั้นนั่นแหละนะที่ จะทำให้ความสัมพันธ์ของคุณอะได้ไปต่อหรือพอแค่นี้ก็คือเรื่องเงินเลยนะ แล้วทีนี้ พลังงานของไพ่หกเหรียญเนี่ย ก็เป็นสิ่งที่ย้ำเตือนเป็นไพ่ keyword อะที่เหมือนกับว่า ไอสิ่งที่ผู้จัดได้อธิบายให้คุณได้ฟังเนี่ยสิ่งที่มันจะเกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องน้ำตาแห่งการดีใจหรือเสียใจอาจจะดีใจอยู่แป๊บเดียวที่ใครบางคนกลับเข้ามาในชีวิตคุณ แต่เดี๋ยวมันก็จะมีน้ำตาในเรื่องของการเสียใจแล้วคุณได้รู้ว่า คนคนนี้เอาจริงๆแล้ว นะเขาก็ไม่ยากที่จะเปลี่ยนไอ้สิ่งที่เขาเคยเป็นสิ่งที่เขาเคยทำกับคุณนะ เช่นในเรื่องการปฏิบัติกับคุณอย่างไม่เป็นธรรมนะเห็นคุณเป็นของตายนั่นก็เป็นพลังงานของไพ่หกเหรียญที่คุณดูในรูปภาพเดี๋ยวบางคนเนี่ยนะผู้ อะไรอะหมอดูบางคนเวลาเขาทายเขาก็จะมองแต่ด้านบวกอย่างเดียวพอเห็นเหรียญนี่ก็จะพูดให้คุณเนี่ยตื่นเต้นพูดอะไรที่แบบว่าเป็นการให้ความหวังคุณ แต่เอาจริงๆมันต้องดูไพ่ประกอบโดยรอบแล้วไพ่หกเหรียญเนี่ยคุณลองดูในรูปดิมันเหมือนคนแบบที่มานั่งขอความช่วยเหลือจากใครบางคน แล้วไอ้คนที่ อยู่ในฐานะที่ มีโอกาสเป็นผู้ให้อะ ในมือถือ ในมือถือตาชั่งก็จริงอะแต่บางทีเขาก็ ไม่มีความเท่าเทียมไม่มีความจริงใจหรอกนะเพราะว่าเหรียญอีกฝั่งหนึ่งมี3เหรียญอีกฝั่งหนึ่งมี2แล้วตรงกลางเนี่ยมีคนกักเอาไว้1นะฉะนั้นบอกได้เลยว่า ต่อให้ใครบางคนกลับเข้ามาในความสัมพันธ์เอาผลประโยชน์เอาอะไรมาหลอกล่อคุณหรือว่าทำให้คุณเนี่ยตื่นเต้นทำให้คุณรู้สึกว่าเนี่ยเขาหวังดีกับคุณนะอะไรเงี้ย แต่ระวังมันจะมีเรื่องที่จะต้องจ่ายออก มากกว่าที่คุณจะได้รับนะอันนี้ เป็นสิ่งที่ผู้จัดทาย นะแต่ถ้าคนอื่นทายนี่ผู้จัดไม่รู้เพราะว่าอะไร พลังงานของไพ่สี่ไม้เท้าเนี่ยนะผู้จัดก็วางไพ่ในลักษณะทั้งไพ่หน้าตรงแล้วก็ไพ่กลับหัวพอมันมีไพ่กลับหัวเนี่ยก็ทำให้เราได้รู้ว่าการกระทำของใครบางคนเนี่ยเป็นประเภทแบบว่า ซ่อนเจตนาความคิดแล้วก็ความรู้สึกของเขาสิ่งที่เขาแสดงกับความเป็นจริงเนี่ยมันตรงกันข้ามกันนะเพราะมันเป็นไพ่ สี่ไม้เท้าที่เป็นไพ่กลับหัวมันเป็นความหมายในด้านลบเลยนะคนคนนี้อาจจะซ่อนเจตนาธาตุแท้ของเขา ในเรื่อง การที่เขา เข้ามายื่นข้อเสนอหรือว่าทำดีกับคุณมันก็อาจจะเป็นการกระทำแค่แบบว่า ที่เขาทำขึ้นมาเพื่อกู้สถานการณ์นะเพื่อให้คุณเนี่ย ยอมรับกับเขากลับเข้ามาในความสัมพันธ์ มันเป็นสิ่งที่ เขาทำขึ้นมาเพื่อตบตาคุณอันนี้บอกได้เลยว่า ถ้าเกิดว่าคุณ เคยมีปัญหากันมาก่อน ก็อยากจะให้คุณเนี่ย ระวังตั้งรับให้ดีนะ แล้วโดยเฉพาะพอมันมีพลังงานของไพ่สองดาบ เขาก็บอกให้คุณน่ะได้ เตรียมระวังเลย เพราะคนคนนี้บางทีเนี่ยเขาอาจจะใช้คำพูดที่หวานหูหรือเขาอาจจะมี อะไรอ่ะ มีการเล่นละครหรืออะไรเงี้ยนะแบบว่าตบตาคนเนี่ยเพราะว่าไพ่เขาฟ้องอย่างนี้นะอันนี้ไม่ใช่ว่าสิ่งที่ผู้จัดพูดขึ้นมาเอง แล้วก็อย่างที่บอกอ่ะเขากลับเข้ามาเนี่ยมันก็ เป็นเพราะเรื่องผลประโยชน์ไม่ใช่ว่า ความรักหรือว่าความจริงใจอะไรหรอกนะที่ว่าเขาเป็นห่วงคุณหรืออะไรอย่างเงี้ย ที่ทำเป็นหวังดีนะ เพราะว่า เนี่ยอย่างพลังงานของไพ่อัศวินถือไม้เท้าเนี่ยก็เป็นตัวแทนของใครบางคน ที่ ท่าดีทีเหลวนะไอ้พูดกับคุณสัญญารับปากกับคุณแต่ว่าเขาก็กล้าที่จะโกหก กล้าที่จะเปลี่ยนคำพูดหรือว่าเขาอ่ะ มีความคิดอย่างนี้อยู่แล้วในหัวสมองว่าโอ๊ยเขาก็ไม่สนใจที่จะทำตามที่พูดหรอกแต่ก็ สัญญารับปากส่งเดชไปอย่างนั้นเองให้ความหวังกันไปอย่างนั้นเองอันนี้คือความคิดของใครบางคนในความสัมพันธ์ที่คุณกับเขาเกี่ยวข้องกันในช่วงเวลานี้ซึ่งผู้จัดก็ไม่รู้เป็นฝ่ายคุณ ที่ทำกับเขาหรือว่าเขาจะกลับเข้ามาทำกับคุณนะ อันนี้คุณก็ต้องตรวจดูความคิด แล้วก็การกระทำของตัวคุณเองแล้วก็อีกฝ่ายหนึ่ง ฉะนั้นจากหน้าไพ่เนี่ยก็อยากจะเตือนให้คุณได้รู้ว่าถ้าคุณได้รับโอกาสครั้งนี้นะก็ขอให้คุณอะ เห็นคุณค่าในกันและกันแล้วก็ อย่ามองว่าอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยเป็นเหยื่อหรือว่า คิดที่จะ เอาเปรียบในความจริงใจของเขาอะไรแบบนี้เพราะว่า ถ้าคุณเจอคนที่ดีคนที่จริงใจคุณก็ควรที่จะยกเว้นเขาไว้บ้างนะ ไม่ใช่ว่าทำแบบนี้กับทุกคนเพราะอะไร ไอ้สิ่งที่คุณเห็นน่ะที่มันเป็นไพ่เหรียญน่ะนะพอถึงแม้ว่ามันจะเป็นความหมายที่ดีแต่พอมันมาขึ้นกับไพ่ที่เป็นพลังงานในด้านลบมีคนที่เห็นแก่ตัวมีความสัมพันธ์ที่เคยแบบว่าต้องหันหลังให้กันแล้วทีนี้คนคนนี้จะกลับเข้ามา ไพ่ก็บอกเตือนให้เราได้รู้ว่านะ คนคนนี้บางทีอ่ะเขาอาจจะกลับเข้ามาให้บทเรียน ที่มีค่ากับคุณก็ได้แทนที่จะเป็นเงินทองผลประโยชน์ฉะนั้น ไม่ว่าจะเป็นใครบางคนที่กลับเข้ามาในความสัมพันธ์หรือว่าจะเป็นคนใหม่ก็แล้วแต่ที่คุณเปิดรับเขาเข้ามานะอันนี้คุณจะต้องระวัง รวมไปถึง การที่คุณอยู่ร่วม ทำกิจกรรม อะไรกับใครในเรื่องเงินทองผลประโยชน์การลงทุนการเป็นหุ้นส่วน หรือว่าใครบางคนที่เข้ามาเนี่ยนะทำดีกับคุณน่ะก็อย่างที่ผู้จัดบอกอะว่า มันก็มีทั้งแบบว่าเอาผลประโยชน์มาล่อแต่เอาจริงๆแล้วเนี่ยเขามีสิ่งที่คาดหวังที่จะได้จากคุณมากกว่าที่เขา เอามาหยิบยื่นให้คุณนะ ถึงแม้ว่าคำทำนายอันเนี้ยมันค่อนข้างที่จะ ออกมาในด้านลบ นะแต่ก็ อันนี้ก็คือสิ่งที่ผู้จัดเรียนรู้มาทั้งสองด้านเพราะว่าเหรียญเนี่ยมันมีสองด้านนะมีทั้งพลังงานบวกและพลังงานลบ บางช่องเนี่ย หมอดูบางคนน่ะ เขาไม่กล้าทายหรอกไอ้พลังงานลบเพราะว่าถ้าฟังแล้วไม่มีใครอยากจะติดตามช่องของเขานะ ทำ เหมือนกับว่าเขาพูดไปเนี่ยมันก็ไปทำลายความฝันความหวังแม้แต่การลงโฆษณาหน้าปกช่องของแต่ละคนเนี่ยบางคนนี่ก็จะพูดเวอร์เลยโอ้โหคุณจะถูกหวยคุณจะได้รางวัล คุณจะได้รับมรดกเนี่ยบางคนเห็นเหรียญแค่เนี้ยบอกว่าจะถูกหวยเป็น15 ล้านอย่างนี้อย่างนั้น อันเนี้ย บางคนน่ะเขาไม่มีความรับผิดชอบในสิ่งที่เขาพูด ในสิ่งที่เขาทายเรียนมานิดๆหน่อยๆนะแล้วก็เรียนแต่ในด้านบวกบางคนจำไม่ได้หมดหรอกว่า ด้านบวกด้านลบมันเป็นยังไงไพ่ออกมาแบบนี้จะต้องทายลักษณะนี้เขาเหมา ทายเป็นพลังงานบวกไปหมด ฉะนั้นเนี่ย มันก็ทำให้ใครบางคนเนี่ยตัดสินใจผิดเลือกมองคนผิดเลือกเดินหลงทางนะ อันเนี้ยบางคนเขาก็ไม่ได้รับผิดชอบเขาก็ไม่ได้สนใจกับสิ่งที่เขาพูดสิ่งที่เขาทาย ก็เอาเป็นว่าขอให้คุณฟังหูไว้หูนะถึงแม้ว่าคำทำนายที่ผู้จัดทายมาเนี่ย มันอาจจะไปทำลายความฝันความหวังของคุณแต่ว่า ให้ อย่าประมาทแล้วกันอย่าประมาทในการ ใช้ชีวิตร่วมกับใครในเรื่องเงินทองผลประโยชน์เพราะอย่างที่บอกอะ ไม่คุณ ทำเขาเขาก็ทำคุณเนี่ยมันก็จะเป็นแบบนี้แหละแต่ถ้าคุณเป็นฝ่ายทำเขาอันนี้ก็ไม่มีอะไรจะต้องเป็นห่วงเพราะคุณรู้อยู่แล้วคุณมี แผนการอะไรบางอย่างคุณมีพฤติกรรมแบบนี้กับใครบางคนก็คือเป็นเรื่องปกติก็คือไพ่เขาก็ทายออกมานะให้คุณได้รู้ เพราะว่าอันนี้มันเป็นเรื่องระหว่างคุณกับอีกฝ่ายหนึ่ง แล้วส่วนในเรื่องของ การงานเนี่ยนะ บางทีการอยู่ร่วมกับใครในที่ทำงานแห่งเนี้ยถ้าไม่เจ้านายนะก็อาจจะเป็นเพื่อนฝูงเพื่อนร่วมงานที่บางทีต่อต้านคุณ ไม่ให้ความร่วมมือหรือเป็นพวกประเภท ใจร้ายใจดำชอบออกคำสั่งชอบควบคุม แล้วก็เป็นพวกประเภทแบ่งแยก เหยียดเชื้อชาติเหยียดสีผิวอะไรประมาณนี้นะเพราะว่าพอมันเป็นตัวแทนของไพ่ คิงถือดาบแล้วมันมีพลังงานของไพ่ห้าไม้เท้ามันก็จะมีคนประเภทที่แบบว่าชอบ เหมือนกับว่าทำตัวเป็นเจ้าพ่อเจ้าแม่อะไรอย่างเงี้ยนะ แล้วก็พอคุณได้เข้ามาทำงานในที่แห่งนี้ คุณถึงได้รู้นะว่าคนพวกนี้เขาเป็นแบบนี้นะแต่ก็ ถ้าเกิดว่าคุณคิด ที่ อะไรอะหมดหวังกำลังใจอะไรอย่างเงี้ยเสียใจอันนี้ผู้จัดก็เข้าใจได้ เพราะมันมีพลังงานของไพ่หนึ่งถ้วยแล้วก็ไพ่ห้าถ้วยนะ ซึ่งสองใบเนี้ยมันก็ไพ่สองใบเนี้ยก็เป็นพลังงานในด้านลบที่บอกให้เราได้รู้ว่า ตอนนี้คุณเสียใจเสียความรู้สึกกับสิ่งที่คุณคาดหวังแต่ทีนี้ว่า ถ้ามันมีเหตุการณ์ในลักษณะนี้นะคุณก็จะต้อง ทำใจแหละ ว่า คุณเปลี่ยนใครไม่ได้นะคุณเปลี่ยนคนพวกนี้ไม่ได้มันเป็นสถานการณ์ที่คุณจะต้อง เปลี่ยนตัวคุณเองเปลี่ยนความคาดหวังแล้วถ้าเกิดว่ามันมีในเรื่องเงินทองผลประโยชน์ แล้วคุณยังจำเป็นที่จะต้องอยู่ตรงนี้เนี่ยคุณก็ต้องอยู่ให้ได้อยู่ให้เป็น อยู่ให้เกิดประโยชน์กับตัวเองรู้จักที่จะเอาตัวรอด แต่ถ้าเกิดว่าใครบางคนเนี่ย สมมุติว่าคุณ ทนไอ้ความ ไม่เท่าเทียม ในที่ทำงานแห่งนี้หรือว่าใครบางคนที่ทำ ผิดกฎหมายผิดศีลธรรมปฏิบัติกับคนในปกครองอย่างไม่เป็นธรรมอะไรอย่างเงี้ยอาจจะเป็น เจ้าของเจ้านายก็ได้ที่คุณ ร่วมงานด้วยหรืออะไรแบบเนี้ยนะ บางทีเนี่ยในเหตุการณ์เนี้ย มันอาจจะมีสถานการณ์ที่กดดันกันและถ้าเกิดคุณคิดว่า ถ้าคุณถูกบีบให้ออกจากงานคุณอยากจะออกแล้วถ้าเกิดว่าคุณอยากจะฟ้องร้องเนี่ยเพื่อให้ได้ค่าเสียหายอะไรแบบเนี้ยจากการถูกกลั่นแกล้งถูกบีบออกจากงานอะไรประมาณเนี้ยนะ ก็อยากจะบอกให้คุณได้รู้ว่า เอาจริงๆแล้วเนี่ย มันก็ไม่ง่ายหรอกเพราะว่าเขาก็มีกลุ่มคนของเขานะที่ อาจจะเป็นพวกทนายความมีที่ปรึกษาอะไรแบบเนี้ยนะเขาถึงได้กล้าทำ กับคนในปกครองแบบนี้คนพวกเนี้ยเขาเรียนรู้กฎหมายมาดีนะเขาเรียนรู้ ในเรื่อง ทางออกทางหนีที่ไล่เอาไว้เรียบร้อยแล้วไม่เช่นนั้นเขาไม่กล้าทำอะไรที่ เป็นการขัดต่อตัวบทกฎหมายนะ อันนี้ก็คือสิ่งที่ผู้จัดมองเห็นจาก หน้าไพ่ในเรื่องการงาน และอีกอย่างหนึ่งถ้ามันมีในเรื่องของการฟ้องร้องกันเกิดขึ้น สิ่งที่ผู้จัดมองเห็นอะ คนที่เป็นฝ่ายผิดเนี่ย จะได้รับการช่วยเหลือ หรือว่า เหมือนกับว่า โชคจะเข้าข้างทางเขานะ แล้วคนที่ถูกรังแกเนี่ย คุณจะไม่ได้รับความเป็นธรรมเพราะอะไรถ้ามันมีพลังงานของไพ่ คิงถือดาบแล้วเขามาปรากฏอยู่กับพลังงานของไพ่ ที่เป็นในด้านลบเนี่ย ในเหตุการณ์เนี้ยมันจะมีการ ติดสินบนกันนะมันจะเป็นสถานการณ์ที่เหมือนกับว่าเขายอมที่จะ เสียเงิน จ่ายให้ทนายเพื่อ ต้องการให้เขาเป็นฝ่ายชนะดีกว่าที่เขาจะมาจ่ายให้ฝ่ายตรงข้ามอะไรประมาณเนี้ย ก็เช่นเดียวกันกับในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ ในช่วงเวลาเนี้ยถ้าเกิดว่าคุณกับเขานะอันนี้สำหรับกรณีบางคนนะมันก็ไม่ใช่ว่าตรงกับทุกคน สมมติคุณกับ ใครก็แล้วแต่ไม่ว่าจะเป็นคนรักคู่ครองคุณมีปัญหากันในเรื่องทางกฎหมายอะไรแบบเนี้ย อันนี้ก็ต้องทำใจเลยนะอย่างที่บอกอะ ถ้าเกิดว่าคุณคิดที่จะทนเขาไม่ไหวคิดที่อยากจะขอหย่าอยากจะจบจากความสัมพันธ์แล้วจะต้องมันมีเรื่อง ในการแบ่งทรัพย์สินสมรสอะไรอย่างเงี้ยนั่นก็คือพลังงานของไพ่ หนึ่งเหรียญนะ แต่ทีนี้ คุณก็ต้องคิดให้ดีนะคิดถึง ผลประโยชน์ในระยะยาวนะถ้าคุณทนได้คุณก็ทน เพราะอะไรผู้จัดเข้าใจแหละมันเสียความรู้สึกกันนะคุณอยู่ในความสัมพันธ์ที่ บางทีคุณเจอคนเห็นแก่ตัวแบบ อยู่กันใช้ชีวิตด้วยกันเนี่ยมันเหมือนไม่ใช่สามีภรรยากันบางทีมันแบบว่า มันใช้อำนาจกันเกินไปแล้วก็ ไม่ซื่อสัตย์ในเรื่องเงินทองอะไรอย่างเงี้ยเหมือนกับว่าเขาจะต้องเป็นฝ่าย มีอำนาจตัดสินใจอยู่คนเดียวอะไรอย่างเงี้ยนะเขาเป็นฝ่ายควบคุมแล้วก็ ไม่มีความเป็นธรรมนะในเรื่องการใช้ชีวิตคู่หรืออะไรแล้วถ้าเกิดคุณคิดว่าคุณอยากจะจบอยากจะฟ้องหย่าหรืออะไรอย่างเงี้ย มันก็ได้แหละแต่ว่าคุณอาจจะไม่ได้ความเท่าเทียมหรอก เขาก็อยากจะกันเอาไว้ให้มากที่สุดฮะ อะไรที่เกิด แบบ ถ้าจะต้องมีการฟ้องร้องกันน่ะเขาก็ไม่อยากจะเสียอะไรให้คุณไปง่ายๆเขา ยอมที่จะเสียให้ทนายเพื่อ เพื่อที่จะดึงเรื่อง หรือว่า เพื่อที่จะทำอะไรก็แล้วแต่เพื่อให้เกิดกับ ผลประโยชน์กับเขาแต่ไม่ใช่กับคุณนะเขายอมเสียเงินให้ทนายแต่เขาไม่คิดว่า คุณเป็นภรรยาเขาสมมุติว่าคุณจะต้อง ออกไปสร้างเนื้อสร้างตัวเองเริ่มต้นใหม่หรืออะไรเงี้ยคุณก็ต้องมีสินสมรสที่คุณหามาด้วยกันหรืออะไรอย่างเงี้ยนะอันนี้ยกตัวอย่างนะ กรณีว่าถ้าเกิดว่าคุณมีเรื่องคดีความมีเรื่องฟ้องร้องอะไรกันมันก็จะเป็นในลักษณะเนี้ย ฉะนั้นเขาก็ไม่ได้จริงใจที่จะ เห็นใจคุณหรอกนะไม่ว่าจะเป็นความผิดพลาดของใครก็แล้วแต่หรือแม้ว่าความผิดพลาดของเขาเขาไม่สนพอเลิกกันเนี่ยเขาก็อยากจะให้คุณไปตัวเปล่าเขาก็จะกันให้ถึงที่สุด แล้วก็การกลับมาทำดีของเขาเนี่ยก็แค่เป็นเรื่องของการสร้างภาพ อยากจะมาต่อรองหรืออะไรต่ออะไรแต่ถ้าเกิดเมื่อไหร่พอไม่ได้ในสิ่งที่เขาต้องการเดี๋ยวธาตุแท้ก็จะออกมาเหมือนเดิมนะ อันนี้ก็คือ สถานการณ์ถ้าเกิดว่าคุณมีปัญหาอะไรกับใครในเรื่องการเผชิญหน้ากันการฟ้องร้องกันนะ แล้วก็ถ้าเป็นในเรื่องของ การทำผลงานอะไรบางอย่างทางสื่อออนไลน์การเรียนการสอนการให้ความรู้ผู้คนเนี่ย อันเนี้ย ช่วงเวลาเนี้ยคุณรู้สึกว่า ไอ้รายได้ที่คุณเคยมีเนี่ยมันอาจจะไม่เหมือนเดิมแล้วคุณก็ มีความรู้สึกว่า ผู้ติดตามอาจจะน้อยลง หรือมันมีการกระทำบางอย่างที่ ไม่โปร่งใสนะ หรือว่าคุณอาจจะถูกปิดกั้นการมองเห็นอะไรอย่างเงี้ยเพราะมันเป็นในเรื่องของเงินทองผลประโยชน์ที่ บางทีถ้าเกิดว่าคุณทำทางสื่อออนไลน์ยกตัวอย่างนะอันนี้ผู้จัดยกตัวอย่างนะ ว่า บางคนผู้จัดเคยเห็นเขาพูดบอกว่าตอนเนี้ย เขาไม่อยากจะทำแล้วไอ้ YouTube เนี่ยเพราะว่า ผู้ติดตามของเขาเป็นแสนแต่กลายเป็นว่าคนดูแค่เป็นหมื่นเดียวซึ่งเขาไม่อยากจะเชื่อว่า ไม่มีคนที่แบบว่าเคยกด Subscribe เอาไว้เนี่ยที่จะไม่ดูช่องของเขาเขามีความรู้สึกว่าช่องเขาถูกปิดกั้น การมองเห็น เพราะอะไรอ่ะมันเป็นในเรื่องของเงินทองผลประโยชน์โฆษณาอะไรต่ออะไรซึ่งบางทีเนี่ย เขาก็ไม่อยากให้ คนที่ทำช่องพวกนี้มีรายได้มีค่าชั่วโมงจากการดูหรืออะไรแบบเนี้ยคือ ผู้จัดก็ฟังเขามานะอันนี้ฟังเขามา คือเขาก็ออกมาพูดประมาณเนี้ย เหมือนกับว่า ทำมาเนี่ยแต่ตอนเนี้ย เขาต้องมีผู้ช่วยมีค่าใช้จ่ายอะไรต่ออะไรแต่ว่าตอนเนี้ย รายได้เนี่ยมันไม่คุ้มค่านะแต่เป็นสิ่งที่เขาเนี่ยทำ ด้วยใจรักจริงๆนะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ เบื้องบนก็บอกเขาว่าถ้าเกิดว่าเป็นสิ่งที่คุณทำมานานเป็น ความรู้ความสามารถความชำนาญของคุณก็ ให้ทำสิ่งนี้ควบคู่กันไปแล้วก็หางานเสริมมาช่วยแต่อย่าทิ้งมันไปเลยซะทีเดียวนะเพราะว่า คุณน่ะถูกเลือกให้ทำหน้าที่นี้แล้วนะผู้จัดน่ะเข้าใจเลยเพราะว่า มันมีนะบางช่องที่ผู้จัดกดติดตามเอาไว้กด Subscribe เอาไว้แต่ผู้จัดก็ไม่เห็นช่องเขาอีกเลย มันมีอะไรที่มันน่าสงสัยอะที่ว่า อย่างน้อยเรากด Subscribe ใครไว้อะเวลาเขาโพสต์อะไรเราควรจะเห็นโพสต์ของเขา เพราะบางทีอย่างบางช่องเนี่ยหายไปเลยนะแล้วผู้จัดก็ลองเข้าไปกดดูว่าเอ๊ะเขาไม่ทำ ช่องใหม่ๆออกมาเหรอพอผู้จัดเข้ากดเข้าไปดูก็เห็นเอ้า เมื่อ10 ชั่วโมงที่แล้วเขาก็ออกคลิปใหม่เมื่อ2 วันที่แล้วเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเขาก็ออกคลิปใหม่แต่ทำไมเราไม่เห็นเขาเลยนะตอนนี้ผู้จัดก็เริ่มเก็ตแล้วนะว่า ช่องของผู้จัดเหมือนกันเหมือนกับว่าเราทำมาเนี่ยคนดูก็มีอยู่แค่นี้นะเหมือนมันไม่มีการเติบโตแล้วก็มันมองไม่เห็นในเรื่องรายได้ซึ่งตอนนี้ ก็เหมือนพลังงานของไพ่หนึ่งถ้วยเนี่ย ตอนนี้ผู้จัดเนี่ยทำใจแล้วนะว่า สิ่งที่เราทำเนี่ยทำเพื่อตอบแทนเบื้องบนแล้วกันทำเพราะว่าเราถูกเลือกให้ทำหน้าที่นี้ ทำเพราะว่าเป็นสิ่งที่เราทำด้วยใจรักจริงๆไอ้เรื่องเงินทองผลประโยชน์เนี่ยตอนนี้ไม่ต้องไปคิดเลยนะผู้จัดก็เป็นกำลังใจให้คุณแล้วก็อยากจะบอกให้คุณรู้ว่าหลายคนก็มีปัญหาคล้ายๆกันไม่ใช่แค่คุณคนเดียว นะก็ขอให้หางานเสริมทำไปละกัน ก็ขอให้คุณโชคดีกับทุกการตัดสินใจ และถ้าคุณคิดว่าคลิปวิดีโอนี้มีประโยชน์ กรุณาช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นวิทยาทานให้แก่กันด้วยนะคะ ขอขอบพระคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ